สวัสดีครับ
ดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าต้นสะระแหน่ของเรา
น้อง
ที่ทำกัน วันนี้เข้าวันที่ 8 แล้วครับ มาลุ้นกันว่าจะมีรากขึ้นไหมเดี๋ยวเต็มเต็มๆเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิลูกอาทิละอันต้นก่อนต้นนี้
ดูดิดูดิโอ้โหมีขึ้นอืม
ว้าวอุ้ยรากเยอะมากเลย
นั่นดูรากนั่น โอ้โหเป็นไงเสื้อ
เจ้ารอดแล้ว
รากยาวไหม
ขอดูนี่หน่อย
ไม่ตายแล้วขอดูนิดหน่อยอ่ะอันนี้นี่อย่างนี้ลูกปล่อยก่อนปล่อยก่อนดึงแบบนี้ครับ
ดูหน่อยสิมีไหม
ดึงทั้งถ้วย
โอเคนั่น
นี่เดี๋ยวมันเอาลงไม่ได้เอางี้เดี๋ยวเปิดอย่างนี้ดีกว่า เปิดครับ นี่นะ อ่ะพ่อทายให้ทีนึง ให้แป๊บนึง นี่ว้า
โอ้โห รากยาวเลยอะเยอะมากเลยอ่ะอือหือ
วเอาพอแล้ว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  เดี๋ยวมันตายนะครับ
นั่นนั่นนั่นโอ้โห
มันตายนะครับเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ
มีรากเยอะมาก
เกินไปแล้วครับ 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 เกินไปแล้วครับอันนี้เกินนะครับ
โอเค
อันนั้นน่ะ
โตเลย
อันไหนครับโตไวๆนะครับ
ผัดกะเพราอ่ะ
เกลือบอกมันโตไวๆนะครับสาระแหน่
อันนี้ อันนี้โตไหม
ดูซิดูซิดูดิ
อันนี้มีหรือเปล่า
ดูดิถังนี้จะโตไหมดูดิเกลือ โอ้โหนี่
ว้า ว เต็มเล
รากขึ้นมาทุกต้นเลย
ย
แม่
ราก
รากเหรอ
แล้ววันนี้อ่ะ อันนั้นน่ะ
มันมีรากทุกต้นเลย
มีรากทุกต้นเลยครับ
อันนั้นเนี่ย
อันนี้ครบ8วันแล้ว
มาดูดิพี่หนุ่มมาดูดิ อืม
ไหนอ่ะ เรามาดู
อ่าของนี้มั่ง
โอ้ย โอ้โห
ว้า
กระถางนี้ก็
แล้ว
ว
เต็มเลย
ก็ได้นะเนี่ย อันเนี้ย
อือหือ
อันไหนอีก อันไหนอีก
รากมันเต็มไหมเต็มคาราเบลเลยนะเกื้อ
ของไม่ใหญ่ ของไม่ใหญ่ขึ้นไหมกะเพราอ่ะ
ของไม่ใหญ่โปรอะไรกะเพราดูสิแต่ทำไมใบมัน
มีไหม ว้าของไม่ใหญ่ยังไม่ขึ้นของไม่ใหญ่ยังไม่ครบกำหนดเลย
อ๋อต้องรอต้องรอ
ต้องรอ อันนี้เพิ่งใส่ครับ อันนี้เพิ่งใส่ อันนี้รังนี้เพิ่งใส่วันนี้
อืม อืมอันนี้วันที่หนึ่ง
ต้องรออีกสามสี่วันรากก็จะขึ้น
แม่ก็ลองเปิดดู
เออ
อันนี้เพิ่งใส่ครับลูก
สิ แม่เราขอเปิดเปิดดู
โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า อันนี้ของไม่ใหญ่ที่เพิ่งลงวันนี้จะขึ้นรากออกอีกเมื่อไหร่นะครับ
ลงวันที่เท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้ลงวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบห้ามิถุนา
อืม อืม
ช่วงเย็น
โอเค บ๊ายบาย.